ให้เสียงภาษาไทยโดย บาคู หรือต้นว่าน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายนะครับ วันนี้ลาวานและเพื่อนๆจะมาพูดคุยกันนะครับ
เฮ้แครกเกอร์ ว่ามาเราจะทำอะไรดี
โอ้โหเราอะเลโกชิม่า
ไม่ใช่เหรอ แครกเกอร์คลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ เราจะให้เด็กๆเนี่ย
มาดูช่องโปรเยอะๆอุกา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 เราอะคือเกอร์นะเราคือกอริลล่าคล้ายๆหรือใครเคยดูแล้วนางคิงคองอะ เราก็เป็น
โอ้ย ไอ้ว่ามาเราอะคือแรดนะฉันชื่อไรโน่ฉันอะเป็นแรดที่โหดเหี้ยมและสู้กับศัตรูได้
ฉันคือเรส
อ่ะเอานายมาถือเอกสารมาไหมอะ
อ๋อเราเนี่ยจะตรวจรายชื่อว่ารถยายฉันมีเจ้าหนี้อ่ะ
โอ้ยายนายมีเจ้าหนี้ฉันอะเป็นแรดนะ เราไปดีกว่าไม่น่าเลือก งอนแล้ว
ฉันได้ข่าวว่าไอ้แครกเกอร์มันไม่ดิ โมริสมันงอนนะมันเป็นหมาป่าขี้งอน
โอเคสวัสดีค่ะเราอ่ะคือนั่นนะคะเราอ่ะเป็น
นั่นนะคะเอริสเราอ่ะเราไม่ได้
นะ สวัสดีนะคะ เราอ่ะไม่นั่นนะคะ
อะไรนะ
เขาชอบคุณนะคะ เรา
เราอ่ะคือเลโก้ชิม่าใครดูช่องโบยเยอะๆวันนั้นก็กดไลค์เลยนะครับแล้วกดติดตามด้วย และกดกระดิ่งด้วย
เลโก้ชิม่า